สวัสดีครับ ก็กลับมาอัปเดตพอร์ตหุ้นไทยแล้วก็กองทุนรวม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาสายไปมากเลยนะครับ เพราะว่าหลังเที่ยงคืนเป็นของวันใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ เที่ยงคืน 37 นาทีนะฮะ วันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2024 แต่จริงๆมันเป็นของวันพฤหัสที่ 31 ตุลาคม ปี 2024 นะครับ พอดีไป วุ่นวายกับไอ้เจ้า เทรดทองคำนะครับ พอดีทองคำโดน ฮาโลวีนหลอกพอดีนะฮะเนี่ยฮะตั้งแต่นี้ไป เพื่อนๆจะเห็น volume ตรงทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวผมขอขยายนิดนึงนะ เพื่อนจะเห็น volume ชัดเจนเลยนะครับ จากธรรมดาพอปุ๊บทุ่มครึ่ง มาลงอย่างเดียวเลยครับ ลงอย่างเดียวเลย ผมก็ด้านไปประมาทนะครับ เพราะปกติเนี่ยมันลงมาแค่ 4-5 ไม่เกิน 5 ดอลนะครับ มันก็ขึ้นไปแล้วก็ได้กำไรมาตลอด 4-5 วัน 57 ดอลลาร์นะครับ คราวนี้ มันหายหมดเลยฮะกำไรที่ได้มาตอนแรกเหลือ 20 ดอล แต่ผมก็ cut ทันนะ สุดท้าย เอ้ย มัน จาก 57 ดอลมันเหลือแค่ 30 ดอลเองหรือ 20 กว่าดอลก็ cut เสร็จก็ไปเข้าใหม่คิดว่ามันต่ำสุดแล้ว มาเสร็จเอ้ามันหลอก ลงไปอีก ตรงนี้เข้าใหม่อีก ลงไปอีกนะครับ จนอันเนี้ยเป็นจุดต่ำสุดจริงๆนะครับ ผมขยายให้ดูนะครับ คือจะเห็นแท่งแดงเยอะมากนะครับ รายใหญ่ ไม่รู้ว่าเจ้าไหนอ่ะ คือจะเอาใช้เงินสดนะแล้วก็ทุบอย่างเดียวเลยครับ โลสุดที่ 2731 นะครับ 2,731 ดอลจาก 2790 นะครับ ที่ไปไฮของเมื่อวานหรือว่าตอนเช้าวันนี้นะ โอ้โห ลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ คราวนี้ผมเห็นเขียวผมแม่นั่นละ ผมตั้งเส้นไว้นะฮะ ถ้าขึ้นไปก็คือถ้าขึ้นไปแน่ๆก็คือถึงจะเข้านะ หรือบางทีก็คือเข้าแล้วก็พอขึ้นไปสักประมาณ 1 ดอลกว่า ผมก็ขายได้มาอีก 2-3 ดอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันหลุดไปต้นทุนผม ลบ0จุดเท่าไหร่ดอลไม่ถึงดอลนะฮะ แต่ก็เสียดายนะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยผมไปเข้าประมาณช่วงเนี้ยนะครับ ช่วงเนี้ยจนได้ต้นทุนที่ 2738.79 เนี่ยคือเส้นอันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นทุนเดิมนะฮะสุดท้ายก็ต้องปล่อยนะครับเพราะว่ามันลงนะครับ เนี่ยฮะอย่างที่บอกคือตอนแรกคิดว่ามันจุดกลับตัวแล้วนะครับปึ๊บมันหลอกเรามันลงยาวอีกสุดท้ายก็คือก็ต้องคัดนะฮะนี่ต้นทุนก่อนหน้านี้นะฮะ ต้องคัดไม่รู้ว่าอันนี้ราคาขาย จนมาได้ต้นทุนนี้นะฮะ ก็มีลงมาบ้างมีขายมาบ้างมีขึ้นนิดนึงขายเพื่อขยับต้นทุนนะฮะ ปวดหัวเลยนะครับขึ้นไปตรงนี้คราวนี้ผมไม่ขายแล้วผมรอ ได้ต้นทุนที่2738เกือบ 2% นะครับผมก็ว่า ก็โอเคแหละนะฮะ มีบางช่วงมันก็ลงมานะอันนี้ผมหลับไปแล้ว มันแจ้งเตือนมาก็ช่างมันนะอันนี้ก็ตัดนิดนึงนะครับ แล้วมันก็ขึ้นต่อไอ้นี่ เมื่อไม่นานมานี้นี่ฮะมันลงมาอีกทีหนึ่งอ่ะ ขึ้นเป็นเหลือเท่าไหร่27 2740ช่างมันก็คือเป็นบวก พอได้ต้นทุนอันนี้เสร็จผมก็ไปตั้งขายที่ให้มันแจ้งเตือนที่ประมาณ 2749.8 นะฮะพูดง่ายๆคือจะขาย 2750 นั่นแหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยน interval นิดหนึ่งไม่งั้นเครื่องมันจะ ทำงานช้านะครับ อ่ะ มาดูที่ไอ้ตุงทองนิดหนึ่งนะฮะ MTS แม่ทองสุกนะครับ อันนี้ฮะณปัจจุบันเมื่อกี้ 2743ไอ้นี่มันกลายเป็น 2741 แล้ว 2741 นะฮะ ก็จะเหลือบวก 5 ดอลลาร์นะครับเนี่ยฮะจาก กำไร 57 ดอลลาร์นะครับล่าสุดกลายเป็นเหลือ 9.56 นะฮะ และอันนี้เป็นดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ คราวนี้ที่ผมตั้ง 2 ดูนิดนึง เท่าไหร่เอ่ย2760 2760 2760โอเคมันจะกลับไปได้กำไรเท่าเดิมนะเอาแค่นี้ก่อน 57.47 เนี่ยตามนี้2760 นะฮะ ก็หวังว่าก็คือไม่ได้มักมากเท่าไหร่เพราะว่า มันไปไฮตั้งตรงนี้ผมเอาแค่ครึ่งทางเองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปต้องปรับกลยุทธ์ของตัวเองแล้วคือไม่แบบว่าเพลินเหมือนที่ผ่านมาแล้วโอ้แย่เลย นะฮะ โอเคเดี๋ยว ไอ้ตรงเรื่องเทรด ทองก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตในส่วนของหุ้นนะฮะ หุ้นมาดูกันนะครับ ภาพรวมเซตก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็บวกระเบิดระเบ้อเลยนะฮะ บวกมากสุด 21.25 นะครับจุดแล้วก็ปิดที่บวก 18.84 จุดนะครับ มีบางช่วงน่าจะเป็นช่วงเช้าเล็กๆติดลบไป 0.94 เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะเห็นภาคบ่ายก็มีแรงซื้อเข้ามานะครับ ให้ดู watch list นิดหนึ่งที่เป็นส่วนของธนาคาร BBL กลายเป็นว่าคงเดิมนะ KBank ก็บวกมา 1 SCB บวกมากกว่า 1.5 TISCO บวกระหว่างวันตั้ง เท่าไหร่นะ 0.75 นะครับ แต่เวลาปิดมันลงไป 2 ช่องเหลือเป็นบวกแค่ 1 ช่องนะฮะ คราวนี้ย้อนกลับไปดูใหม่ว่า SCB ผมขาย ได้ 3,500 หุ้นนะฮะก็เฉลี่ยราคา 113.57 นะครับก็ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะฮะ TISCO อันนี้ที่บอกว่ารับมาจุกๆอมตุ๋ยเลยนะครับ ขายไปทั้งหมด 6,700 หุ้นนี่ดีเลยนะครับจะได้โล่งๆหน่อยนะครับ รับมาเยอะเกิน ด้วยราคาเฉลี่ย 96.79 จะสังเกตว่ามากกว่าราคาปิดนะฮะ อันนี้ มันเตือนว่ามาตัดอีกแล้วนะครับตอนนี้ ทองคำมันผันผวนนะฮะ ช่างมัน โอเคคราวนี้เรามาดูที่ตัว SCB นะฮะ SCB ให้ดู ตรง นี่ฮะ Open 1 เปิด 112 จุด 112 ธรรมดานะครับแล้วก็เปิด 2 113.5 เดี๋ยวไปดูแท่งดีกว่า นะครับ ก็ อันนี้เปิด 112 นะครับแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะ ผมตั้งไอ้ขายไว้ที่ตรงนี้นะฮะน่าจะ 1,000 นะครับแล้วก็ 113.5 อีก 1,000 มั้งแล้วก็ 114 1,500 มั้งนะครับ เปลี่ยนกลยุทธ์ว่า ตั้งราคาแพงๆเยอะๆนะครับ คราวนี้ไปดูซิไปดูตาม ไอ้ Google Sheet นะฮะนี่ฮะ ลบ 1,000 นะครับลบ 1,000 ลบ 1,500 นะครับ พอดีไอ้3อันนี้หายไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นเดี๋ยว ย้อนกลับไปดูที่ ออเดอร์ละกันนะครับออเดอร์ที่เป็นของ SCB เนี่ยมันควรที่จะกดตรง ไอ้คอลัมน์แล้วก็เรียงได้นะไม่งั้นมันดูยากมากๆเลย113ดูออเดอร์ SCB 113 ก่อนนี่ฮะเจอละ 113 1,000 นะฮะ 10 ร้อยพันนะฮะจะเป็นอย่างนี้ผมเขียนไว้ก่อนแล้วก็ 113.5 นะครับ 113.5 ขึ้นไปข้างบน 113.5 ก็อีก 1,000 นะฮะ อันนี้คือขายเพื่อลดความเสี่ยงในกรณีที่ว่ามันไปไม่ถึงนะไม่รู้ว่ามันจะมาบวกถึงเท่าไหร่นะครับอย่างที่เคยบอกไว้114 114ต้องลงไปข้างล่าง114ที่เป็น M นะฮะ114นี่ครับ ตั้งไว้เร็วมันก็จะ ได้คิวเร็ว114ผมชอบเทคนิคของตัวเองอย่างนี้นะฮะก็ 1,500 นะครับหน่วย10ร้อยพันเนี่ยฮะ alert ตลอดเลย Trading View นะฮะ มันผ่านต้นทุนผ่านไปผ่านมาตลอดเลย อ่ะ กลับมาที่หน้านี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ นี่ 1,000 นี่ 1,000 แล้วก็ นี่อีก 1,500 ซึ่งจะเห็นว่านิดเดียวมากๆนะครับแล้วก็มันย้อนกลับปิดที่ตรงนี้จริงๆมันก็ปิดระหว่างตรงนี้เลือกถ้าผมไปรับ 113.5 ก็ได้นะแต่ผมถือว่าไม่เอามันต้นทุนมันจะแพงละ นะฮะไปรอที่112ตั้งไว้นะฮะก็คือดูตามนี้ไม่มีด้วยซ้ำ 111.5 นะครับผมตั้งไว้ อ่ะก็คือ3อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆว่า เท่ากับไอ้ตรงนี้คูณด้วยไอ้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ลากลงมา3อันนะฮะ ก็ จะเท่ากับ summation ของอันนี้เลยนะครับปึ๊บ หารด้วย 3,500 นี่ฮะหารด้วย 3,500 ทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ 113.57 นะครับ Deal Summary 113.57 โอเคเป๊ะๆอันนี้คือเป็นค่าเฉลี่ยที่ ไม่รวมค่าธรรมเนียมนะอันนี้ที่ผมขายได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็เหลือ 6,000 ไปดูที่ Portfolio นะครับ SCB เอา SCB ก่อนละกันก็จะเหลือ 6,000 นะฮะอันนี้ก็โชว์แต่ถามว่าจริงๆ Realize ที่ 2,700 ไหมจริงๆมันมากกว่านั้นนะฮะเพราะว่า ต้องอย่าลืมว่าเมื่อวานก่อนเนี่ย มันติดลบนะฮะมันติดลบไป 20,000 นะฮะไอ้นี่ ได้คืนมาอีก 20,000 นะครับทั้ง2อันนะฮะ อันนี้ก็วิธีการกลยุทธ์แบบใหม่นะครับ ตั้งขายแบบโดยเร็วนะครับ เนี่ยมันก็ alert ตลอดเลยเนี่ย อ่ะอย่าลืมว่า ผมมีเหลืออีก 6,000 ซึ่งคืออันนี้นะ 114.5 115 แล้วก็ 115.5 แนวต้านมัน 115.5 เนี่ยหรือไม่ก็ตรงเนี้ยเนี่ยไม่ใส่เยอะเพราะว่ามันจะอาจจะไปไม่ถึงนะฮะ มันก็จะเฉลี่ยแล้วเนี่ยที่เหลือเฉลี่ยแล้ว 114.99 นะครับ ไอ้นี่ราคาปิดถ้าเพื่อนๆไปใส่ 114.99 เนี่ยจาก 5,200 มันจะกลายเป็น 14,000 เลยนะ ผมจะได้เพิ่มอีก 14,000 นะถ้ามันแมทหมดนะตรงนี้นะครับ ก็ไปลุ้นกันนะฮะมันก็จะได้มากกว่าที่เขียนอยู่ตรงนี้ที่บอกว่า 5,000 นะฮะ 5,200 นะครับไอ้นี่ 5,100 โอเค ไอ้นี้ SCB นะฮะ ต่อไป TISCO นะครับดู TISCO กลับมาดูตรงนี้ซิ Deal Summary นะฮะ 6,700 96.79 6,700 ก็นี่เลยนะครับจาก 16,700 ลบ 2,000 1,700 ลบ 100 ไอ้นี่ 100 คือตอนแรกมัน match ที่ 100 นะครับมัน match แบบ partial คือบางส่วนแล้วก็มา match 900 แล้วก็พัน อันเนี้ยรวมแล้วคือ 3,000 นะครับมาจากอะไรนะครับ 3,000 มาจากอันนี้เลยนะครับผมขี้เกียจใส่แยกนะเขียน 3,000 แล้วก็ 1,700 ผมไม่แน่ใจว่า 1,700 อันนี้ 1,700 หรือเปล่าแล้วก็ 2,000 แล้วก็หน่วย10ร้อยพันนะฮะ ก็คืออันนี้นะครับเดี๋ยวผมไป Copy จากอันนี้สูตร จะได้ไหม โอเค ไม่น่าจะได้ อ๋อ มันไม่ใช่ 3,500 มันคือ 6,700 นะครับ 6700 4 2ตำแหน่ง 96.79 ตรงกันพอดีนะครับ 96.79 แสดงว่าเป็นตามนี้ก็คือ ไปดูที่ออเดอร์นะครับผมขี้เกียจไล่ออเดอร์เพราะว่าในออเดอร์ของสตรีมมิ่งมันดูยากนะฮะมันไม่ได้เรียงตามเวลาแล้วก็มันไม่สามารถเรียงตาม ชื่อหุ้นได้นะฮะ ก็จะเป็นเนี่ยแต่ก็สามารถดูได้ตรงนี้ 1,000 นะครับ 96.5 นะครับ แล้วก็ 96.5 อันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็เป็น 2,000 นะครับ 2,000 ก็ถูกต้องแล้วก็ 96.75 96.75 1,700 นะฮะ นี่ก็ 1,700 ตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ 97 นะครับ 97 นี่เลยนะครับ 97 1,000 97 1,000 นะฮะแล้วก็ 97 อีก 1,000 นะฮะโอเคตามนี้เลยรวมแล้วเป็น 3,000 ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยไอ้97 อันแรกเนี่ยมัน match แค่ 100 นะฮะสุดท้ายมันก็ match กินไปหมดแล้วเพื่อนๆดูสิครับ ให้ไปดูที่ไอ้ตัวนี้ เนี่ยฮะมันเปิดอันนี้มาใช่ไหม มันเปิดอันไหนวะอันนี้มั้งแล้วก็มาอันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้นะ เนี่ย ผมอยู่ในคิวเนี้ย 3,000 เนี่ยคือแบบ มันต้องใช้เทคนิคในการตั้งล่วงหน้านะแล้วก็พยายามเดาทางว่ามันจะไป match ที่เท่าไหร่นะ เนี่ยฮะแล้วก็ โอเคกินไปหมดทั้งหมดนี่แล้วก็ไปปิดที่ตรงนี้ ถือว่า2ช่องเนี่ย1 2นะฮะผมไปรับก็ได้นะฮะที่ราคาปิดไอ้ 96.5 แต่ผมมองว่า เฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมไปตั้งรับที่ 96.25 ดีกว่านะครับแล้วอันเดิมก็ไปขาย มันก็จะกลายเป็นว่าอันนี้ผมขายหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือ 97.25 นะครับ เต็มๆเลยเฉลี่ยแล้วถ้าแมทหมดนะถ้ามันขึ้นไปถึงนะ 97.35 นะครับ เปลี่ยนเป็น 97.35 จากติดลบ 3,900 นะ นี่ฮะ 4,500 นะครับ 4,500 ตามนี้เลยนะครับ แต่อย่าลืมว่าไอ้นี่มันคือราคาปิดนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมขายได้อยู่แล้วนะครับต้องไม่ลืมว่า ผมขายได้ที่ 96.79 นะ 96.79 นะครับ ซึ่ง มันอาจจะไอ้นี่ไม่ใช่ 10,000 นะขายได้ที่ 6,700 นะครับจะบอกว่ามันอาจจะติดลบนิดนึงแต่มันต้อง รวมกับไอ้ตรงนี้ที่มันเพิ่มขึ้นไงถ้าเราไปแยกดูแค่บางส่วนเราอาจจะมองว่ามันติดลบนะฮะแต่จริงๆมันต้องรวมไอ้ตรงนี้ด้วยสุดท้ายแล้วมันก็จะไปถัวกันแล้วก็เป็นกำไร นะครับโอเคสำหรับหุ้นก็ มีแค่นี้นะฮะก็ถือได้ว่ากำไรเข้ามานะครับ หุ้น2ตัวกลายเป็นว่าผมได้ให้ดู portfolio แต่จริงๆมันไม่ได้ตรงนี้หรอกฮะ มันไม่ใช่บวกแค่ 1,000 นะ นะครับมันแล้วก็ที่ Unrealized 1,600 มันอย่างที่บอกมันใช้ FIFO ระบบ แต่ถ้ามาจดบันทึกใน Google Sheet เนี่ยเราจะเห็นว่ามันบวกขึ้นมา 20,000 เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูตรงแดชบอร์ดกันนะฮะ คราวนี้ลบนี่ก่อนนะครับ ก็กลับไปที่แอป DIME นะครับไอ้ Trading View นี่เตือนทองมันสวิงมากๆเลย โอ้แย่แย่แย่นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปที่สินทรัพย์นะฮะ แล้วก็ Finger Scan อันนี้ฮะ ผมให้ดูว่า 2738.79 อย่างที่บอกไป เข้าไปดูนิดหนึ่งนะฮะ ไอ้เส้นทุนเนี่ย 2738 จุดตัวเลขทำไมไม่ตรงช่างมัน แล้วก็เดี๋ยวไปขายที่อันนี้นะฮะ โอเค ก็ให้ดูนะฮะ ให้ดูไอ้นี่รายการ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นของทองนะฮะ มีซื้อมีขายเยอะมากนะครับ เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยว กลับไปที่กองทุนรวม กองทุนรวมก็ไม่มีอะไรครับ กองทุนรวมก็จะมี อันนี้ นะครับที่เพิ่มมาใหม่เมื่อวานแล้วก็ซื้อเพิ่ม 10,000 นะฮะที่เป็นกองทุนทอง แล้วก็อันนี้เพิ่มใหม่สดๆเลย UOB SGN 10,000 นะฮะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นกองทุนเดิม คราวนี้ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้วันที่31ตุลานะครับ มันหยุดหรือไงเนี่ยกองทุนรวมนะครับ มันซื้อขายไม่ได้ มันซื้อขายได้เฉพาะ2กองทุน แต่ NAV มันก็ไม่ได้ออกนะ ผมก็เลยยังงงๆว่าแล้วมันจะรับซื้อได้ยังไงในเมื่อมันเหมือนกับว่าปิดทำการนะ เพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าเดิมแล้วก็มีเปลี่ยนแปลง บ้างนะครับ ก็จะเป็นค่าบวกตามนี้นะ ถ้านับกองทุนทองอย่างเดียวนะครับ ก็ 1,200 แล้ว แต่ วันพรุ่งนี้นะฮะ น่าจะลงจากไอ้ที่มันลงวันนี้นะฮะทอง โอเค ส่วนไอโกก็อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าเรามาอัปเดตนะ ตอนนี้มัน2เท่าไหร่ นี่ฮะ 2739.9 โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น 2739.9 นะครับ เนี่ย 2.8 เหลือกำไร 6.79 นะฮะ อ่ะไม่เป็นไรก็สู้กันต่อไปนะครับ พอดีก็ได้ไอ้กำไร หุ้นไทยมาช่วยนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยมันเป็นการกระจายความเสี่ยงของสินทรัพย์ต่างๆนะฮะ บางทีทองมันก็ขึ้นหุ้นก็ลงเราก็ทองขึ้นแล้วเรารู้ว่า เราควรที่จะขายก่อนแล้วก็ได้กำไรตรงนี้ แล้วพอมันลงเราก็จะ ไม่โดนดึงราคาไปด้วยนะครับ หุ้นขึ้นหุ้นไทยขึ้นพอขึ้นเสร็จเราก็ขายนะฮะเราก็จะได้กำไรตรงนี้มาถัว โอเค เดี๋ยวผมจะจบด้วย ตรงนี้ละกันนะฮะอันนี้ของวันนี้นะครับ ของวันนี้นะฮะ ก็กลายเป็นว่าณปัจจุบันกำไร เหลือ 6 ดอลลาร์นะครับ ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ดอกเบี้ยเงินฝาก ของบัญชี FCD นะ รวมแล้วเป็น 16 กลายเป็นว่า capital gain จากเทรดเหลือ 0.1 แล้วก็รวมกัน 0.2 นะฮะ แต่กำไรนะครับ อันนี้เหมือนกันต้องเอาคืน กับ ได้กำไรนับจากต้นปี 55284 จากเมื่อวาน 5.13 นะครับไอ้นี่ 5.52 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ ย้อนกลับไป 2 วันก่อน 5.46 นะครับ แล้วตกมาเหลือ 5.13 นะฮะ แล้ว ขึ้นไปหมายถึงถอยหลังมานิดนึงนะ แล้วกระโดดขึ้นไป 5.52 มากกว่า 5.46 นะฮะ ให้สังเกตตรงนี้ ก็เลยมีคำที่ใครๆใช้ แต่ก็เป็นเรื่องจริงนะ เป็นสัจธรรมว่า จะไปข้างหน้า เราต้องถอยก่อนหรือย่อก่อนเพื่อที่จะกระโดดไปข้างหน้าได้นะฮะ อันนี้มันก็จริงๆว่าไม่ใช่เสร็จปุ๊บ 5.4 5.5 5.6 เนี่ยมันย่อมาตอนที่ไปรับนะครับ ไปรับ SCB กับไปรับ TISCO แล้วพอวันรุ่งขึ้นหมายถึงวันเนี้ยนะครับ ปุ๊บมันบวกขึ้นมานะ มันก็กลายเป็นว่าเราก็กระโดดจาก ไอตอน 2 วันก่อนหน้านี้พุ่งขึ้นไปเป็น 5.52 นะฮะ จากลบ 14.52 ก็เหลือลบ 14.47 นะฮะ ไปลบมากสุดลบ 14.79 นะฮะ ผมไม่ให้เห็นตัวเลขที่เป็นเม็ดเงิน เพราะว่ามันจะเยอะมากดูเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น เป้าหมายของผมก็คือก็เข้าใกล้แล้วลบ 14 นะฮะ ก่อนหน้านี้ไปดูนะฮะ มันตกลงไปตอนเดือนมกราหรือกุมภาลบ 20% นะฮะ ตอนนี้เหลือ ลบ 14 นะฮะ ก็อ่ะแข่งกับตัวเองนะครับ เป้าหมายของผม ก็คงวันนี้คงมีแค่นี้นะฮะ ไป ลุ้นเจ้า ทองคำที่เป็น Gold Spot โอ้โห มันลงซะแบบ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู year to date นะฮะ เต็มแท่งแดงเลย 2 วันเลยอะ2 วันนี่จากอันนี้ที่ปิดที่ 2742 ตอนนี้มันเท่าไหร่ 2740 มันต่ำกว่าอีกเนี่ยนะ หมายถึงว่ามันคุม 2 แท่งเขียวอันนี้เลยนะครับ มัน 42 นี่ 40 ก็คือ
คุมเสร็จแล้วก็ลงไป 2 จุดนะฮะ ก็ไม่แปลกใจหรอกที่มันเอากำไรคืนไปนะฮะ แต่ก็มี ได้กำไรถอนทุนมา 6 ดอลนะก็ถือว่าโอเคนะฮะ ก็ให้รู้นะครับจะได้เป็นประสบการณ์เพื่อนๆก็ถ้าได้ไอเดียอะไรก็เอาไปปรับปรุงใช้กับตัวเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งใน ค่ำๆวันศุกร์หวังว่าไอ้ทองที่เป็น Gold Spot จะได้กำไรคืนมาไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ